นักเรียนทั้งหมดกราบ ขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ พวกผมเป็นตัวแทนนักเรียนกลุ่มหนึ่ง วันนี้พวกผมจะมา เขย่าอังกะลุงเพลงพม่าเขวครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
พร้อมนะ สามสี่ พร้อมนะ
นักเรียนทั้งหมดกราบ ขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
โอเค
นักเรียนทั้งหมดกราบ ขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนกลุ่มสองวันนี้จะมาเขย่าอังกะลุงเพลงพม่าเขวเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
พร้อมนะ สามสี่
นักเรียนทั้งหมดกราบ ขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดกราบ ขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ วันนี้ผมเป็นตัวแทนกลุ่มสามจะมาเล่นอังกะลุง เพลงพม่าเขวเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
พร้อมนะ สามสี่
นักเรียนทั้งหมดกราบ
พร้อมนะ
ขึ้นนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดกราบ ขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเป็นตัวแทนกลุ่ม 4 จะมาเล่นอังกะลุงเพลงพม่าเขวเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
พร้อมนะ สามสี่
นักเรียนทั้งหมดกราบ ขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ